มึง ว่า อ่ะชาไทยมึงอ่ะหวานหวานๆอ่ะ อุ๊ยกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วช่วงนี้กูงดของหวานกูงดน้ำหวานอ่ะ เอ้าเหรอ งดชาไทยหวานๆก่อนเพราะว่าร่างกายแย่ แล้วจะกินอะไรอ่ะ จริงสินี่จะงดน้ำหวานจะไม่กินแล้วจะกินน้ำเปล่าแทนสุขภาพดีกว่าเยอะ อ๋องั้นกูกินเองแล้วกัน ป้าคะหนูเอาชาไทยเหมือนเดิมค่ะแก้วหนึ่งขอหวานๆเลยนะคะแก้วใหญ่เมื่อไหร่ตำลึงจะมาวะนานเวอร์
เจน
ใครเรียกวะ ตำลึงมึงไปทำอะไรมาทำไมปากซีดตาดำขนาดนั้นนะ
กูจะกินชาไทยเจน กูจะกินชาไทย
ไหนบอกมึงจะกินน้ำเปล่า
กูไม่ไหวแล้วเจน กูไม่ไหวแล้ว
เออเออเออกูสั่งให้
เจน ชาไทย เจน
เออกูสั่งแล้วอีตำลึงมึงใจเย็นได้ไหม
มึงเอาชาไทยมาให้กูอยู่นี้
จริงสินี่จะงดน้ำหวานจะไม่กินแล้วจะกินน้ำเปล่าแทนสุขภาพดีกว่าเยอะ